กระแสตรงเหรอครับ
เป็นกระแสตรง เอาตรงนี้ไปปรับยากป่ะ
ยาก
เพราะมันต้องปรับทีกี่ขดสองขดเวลาพันขดลวดออกมาต้องพันกระจายออกมาเยอะๆอย่างนี้ สายไฟยิ่งเยอะมาก เขาก็เลยบอกว่าไม่ไหวละถ้าใช้วิธีนี้มันวุ่นวายเยอะแยะมากมายเอาหม้อแปลงธรรมดาแล้วกัน หม้อแปลงธรรมดาพัน แต่ว่าพันแบบที่มันมีหลายขด หลายขดนะ เอาศูนย์ไว้ตรงกลางข้างล่างเดียวนะครับ ใส่กับ
อยู่ฟันหนาขึ้นเลย
วงจรเรียงกระแส
ไม่ใช่ว่าดับไฟ
แปลงจากกระแสสลับให้เป็นกระแส ตรงนะครับโดยมีลูกคลื่นเป็นรูปแบบนี้เหมือนกันแต่จะใช้ไดโอดเพิ่มขึ้นเป็นสี่ตัว
ไม่
แต่ว่าใช้สายไฟแค่สองเส้น แต่นี่ใช้กี่เส้น สามเส้นพอใช้สองเส้นนะครับก็จะง่ายขึ้นก็จะทำเป็นอะไรเขาเรียกว่าเป็นแบบ bridge rectify ก็คือเอาไดโอดมากี่ตัว สี่สี่ตัวมาทำการต่อเพื่อให้มันสามารถแปลงแรงดันให้เป็นแบบนี้ได้โดยใช้สายไฟทางเข้าแค่
สี่ตัว
เส้นเดียว
สองเส้น สองเส้นแต่ที่มันมีหลายๆเส้นเพื่ออะไร
เพื่อไว้ select
เพื่อให้เรา selector ได้มันก็คือปลายทางมันอยากจะได้แบบนี้ก็เลยทำไดโอดสี่ตัวแต่ถ้าเราอยากได้ค่าเดียวฟิตๆเนี่ยเราไม่ต้องเปลืองไดโอด สี่ตัวก็ได้ใช้ไดโอดแค่สองตัวแต่คิดไปคิดมาไม่รู้ไหนแพงกว่ากัน ระหว่างหม้อแปลงสามสายกับหม้อแปลงสองสาย อ่ะนะครับก็ใช้ไดโอดทั้งหมดสี่ตัว คุณเห็นป่ะ
ทำไมเราว่าไม่เหมือนเลย
ไม่เจอ ลูกน้ำเลย
อะไรนะ อันนี้คือต่อ
อ่ะได้
หัวชมของ
อ่ะอย่างนี้ต่อฝั่งหนึ่งเข้าไปศูนย์เลยหรือว่าต่อเข้าได้ฝั่งหนึ่งฝั่งเลยแล้วฝั่งนี้สามารถที่จะ select เลือกได้จะเข้าตรงไหนก็ได้เข้า สาม หก สิบสอง ยี่สิบสี่เอาด้านนี้เข้าสามโวลต์ไฟออกก็จะออกเท่าไหร่ สามโวลต์
สามโวลต์
นะครับผมก็เข้าสามก็ออกสาม เข้าหกก็ออกหกเข้ายี่สิบสี่เข้าสิบสองก็ออกสิบสองเข้ายี่สิบสี่ก็ออกยี่สิบสี่ เพราะฉะนั้นหม้อแปลงพวกนี้จะสามารถ selector เลือกได้หมุนบิดได้ นะครับ ใช้ไดโอดกี่ตัว
สี่ตัว
สี่ตัวทำหน้าที่แปลงไฟ
อ๋อเรียงกันเลยใช่ไหม
อ่าสี่ตัวเรียงเข้าไปแบบนี้เรียงแบบนี้เท่านั้น แรงดันไฟฟ้าที่ออกมานะครับลูกคลื่น sine wave ที่ออกมาก็จะเป็นลูกคลื่นแบบนี้ เต็มคลื่นเรียกว่า full wave แบบบิดนะครับเป็นคลื่นตลอด
แล้วมันปรับค่าได้ไหมอาจารย์
ถ้าแบบนี้เราสามารถปรับได้โดยการใช้ selector เลือกที่ผมทำผมใช้ขันน็อตเอาหายไปแล้ว เอาลูกเต๋ามาเรียงไว้ อยากได้กี่โวลต์ก็คลายมาเสียบเอา หายไปแล้วไปไหน มาแปลง หรือถ้าเป็นของดีหน่อยเขาก็ใช้ selector เป็นปุ่มหมุนปรับ ตรงนี้ใช้ได้หมดกี่ตัวสี่ตัว แต่ละตัวถูกต่อกันเพราะฉะนั้น ใช้ง่ายสะดวกป่ะ สะดวกนะเอามาใช้วงจรนี้ได้ไหม
ได้
ได้ป่ะ ได้มาใช้ศูนย์กับอะไรเก้าก็ได้นะใช้วงจรนี้ได้ไหม
ได้
ได้ก็ใช้ฝั่งนี้กับฝั่งนี้ก็ได้เลยมาสิบสองโวลต์ได้เรียบด้วยเพราะง่ายมากใช้สองสายได้สามสายก็ใช้ได้ดึงไปสองอันเองสะดวกรวดเร็วใช้ง่าย พอง่ายเสร็จปุ๊บเป็นไง ถึงมันฝาผิดในกล่อง กล่องสีฟ้า